การทำงานของเราเนี่ย เราทำงานเป็นระบบ อย่างเช่นคดีนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ วันที่เราฟ้องก็คือวันที่ 10 กันยาปี 64 เราใช้เวลาถึง 8 เดือนนะครับ ในการรวบรวมเอกสารเนี่ย ไม่ใช่ว่า ใช้แค่กระดาษแผ่น2แผ่นเหมือนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญแล้วก็มาร้อง เรียน ชาวบ้าน นะครับหน่วยงานรัฐ บุคลากรของทางราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำหรือข้าราชการการเมืองเนี่ยกูร้องมั่วหมดเลย นะครับ ซึ่งมันได้จังหวะมันได้เวลาจังหวะพอดีเลยที่ ท่านชัชชาติเนี่ย ท่านเลือกได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่า ท่านเห็นอะไรไหมครับ เขายังไม่ได้บริหารประเทศเลย ยังไม่ได้บริหารกรุงเทพมหานครเลยคุณก็มาร้องอีก นะฮะร้องเรื่องป้ายนู่นนี่นั่นเยอะ แล้วก็ แถมนะฮะ ไม่พอใจก็ยังอาฆาตมาตร้ายนะฮะว่าจะตรวจสอบ200องค์การ นะฮะสุดท้าย ก็มาดูหมิ่นดูแคลน คนที่ได้รับการเลือกตั้ง 1.38 ล้านคน นะฮะว่าเป็นอะไรว่าเป็นอะไรนะเขาบอกว่าเป็น อะไรอะ บนกองถ่านอะไรเนี่ยผมดูแล้วมันทุเรศอ่ะ ฮะคุณเป็นถึงเลขาสมาคม คุณบอกว่าคุณเป็นเลขาสมาคมแต่คุณใช้ถ้อยคำดูถูกดูแคลนคนกรุงเทพมหานครตั้ง 1.3 ล้าน 1.38 ล้านคนดิมันไม่ใช่ไง ใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าผมจะหาว่าจังหวะพอดีไม่ใช่นะครับเราเตรียมการมานานแล้วครับเห็นไหมทั้งหมดเนี่ย เราค้นข้อมูลเอาแค่ปี 62 พอนะ 62 ไปจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดมีอยู่ 7 แฟ้มรวมทั้งแฟ้มร้องเรียนคือแฟ้มนี้ครับ8แฟ้มนะครับเขาร้องเรียนเท่าไหร่ครับ352 เรื่อง ท่านดูดิคนนั้นมันทำอะไรกันเนี่ยนี่352 เรื่องเนี่ยผมยังตัดออกนะคดี112นี่ผมไม่เอา นะครับเพราะว่าไอ้คดีนี้หมิ่นเหม่เราก็ไม่อยากจะเอาใส่เข้ามาในพวกนี้เราตัดออกเยอะเลย นะฮะ352 เรื่องตั้งแต่ปี 62 จนถึงปี 65 วันๆมันทำมาหากินอะไรกันเนี่ยพวกนี้ นะมันไม่ใช่ไงและอย่างหนึ่งก่อนที่จะบอกถึงความเป็นมาเนี่ยก็คือว่า เรื่องมันสืบเนื่องมาจาก เมื่อวันที่ 5 สิงหาปี 64 นะฮะ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญโดยนายศรีสุวรรณจันยาเพียงคนเดียวนะ บอกเพียงคนเดียว ได้มายื่น หนังสือร้องเรียนท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หาว่าถมดิน หินทรายลงแม่น้ำแควน้อยจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะ ถือเป็นการผิดจริยธรรมร้ายแรงตามข้อ 10ข้อ 7 ข้อ 11 ข้อ 17 ประกอบด้วยข้อ 27 วรรค 2 ต่อมาวันที่ 10 กันยาปี 46 ปี 64 ท่านเสรีก็เลยให้ผมฟ้อง สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญรวมถึงนายศรีสุวรรณจันยา ที่ศาลอาญานะฮะข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท ตอนนี้อยู่ในระหว่างการไต่สวนมูลฟ้อง ในระหว่างนั้นเนี่ยครับ เราได้มีการเรียกเอกสารจากกรมการปกครอง นะครับ เกี่ยวกับ การดำเนินธุรกรรมของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญว่า สมาคมเนี้ย ได้มีการดำเนินการ มีการประชุมประจำปีไหม มีการส่งบัญชีงบดุลหรือไม่ มีกรรมการกี่คน เรียกมา3 ครั้งนะ ผมก็โทรไปถามที่เขตสัมพันธวงศ์เขาบอกว่าพี่มีอยู่แค่นี้จริงๆนะแสดงว่าสมาคมเนี้ยไม่เคยมีการประชุมคณะกรรมการประจำปีเลย อย่างน้อยต้องปีละ1 ครั้ง นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญที่ว่าบัญชีงบดุลเนี่ยก็สำคัญด้วย นะฮะ เมื่อคืนผมกำลังเตรียมเอกสารนี่นะครับปรากฏว่าในสมาคมนี้ นะครับ ตั้งแต่ปี 2552 นะครับ 2552 ที่นายทะเบียนเนี่ยวันที่ 13 พฤษภาคม 2552 นี่ฮะ เป็นจดทะเบียนสมาคม เลขที่ครับจ 4785/2552 นะมีกรรมการทั้งหมด3 คน คือ 1 นายณัฐวัฒน์ ปารภกุลนายกสมาคม 2 นายศรีสุวรรณจันยาอุปนายกและเลขาธิการ 3 นางทิติมาบุญประเสริฐกรรมการและเหรัญญิกคนนี้สำคัญ